งานป้องกันกระจับพร้อมเฮ้ นี่ครับก็ วันนี้เรา มีท่านปลัดมีท่านที่ปรึกษาแล้วก็เจ้าหน้าที่ งานป้องกัน กำลังเตรียมรับมือกับพายุโนรูนะครับซึ่งก็ตาม กรมอุตุนิยมได้ คาดเดาว่าน่าจะ เข้ามาแล้วนะครับวันนี้เข้ามาแล้วในส่วนของภาคอีสานก็อาจจะมีผลกระทบมาสู่จังหวัดราชบุรีวันนี้ผมในฐานะที่เป็นนายกเทศมนตรีนะครับก็ได้ รวมทีมระดมทีมนะครับมีท่านประธานสภาด้วย ให้กำลังใจ มีน้องๆเก่งงานป้องกันเพื่อเตรียมอุปกรณ์เตรียม บุคลากรในการรับมือกับพายุโนรู ซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับ พ่อแม่พี่น้องนะครับอาจจะสร้างความเดือดร้อนได้เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับวันนี้เราเตรียมเรื่องอุปกรณ์เรื่องความพร้อมเรื่องคนนะครับแล้วก็โดยมีทางท่านปลัดทางท่านที่ปรึกษานะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมรับมือนะครับ พร้อมไหมลองถามได้บอกว่า
พร้อมไหมคะ พร้อมไม่พร้อม ขอเสียงความพร้อมมานี่จะไปซอยไหนกันคะ เครื่องนี้ สิบเจ็ดสิบเก้า
สิบเก้าซอยสามสิบและทุกๆซอยที่มีปัญหา
สามารถแจ้งมาได้ที่ ที่ไหนคะ
อ่าตอบได้ปั้น
ที่ไหนคะ งานป้องกันเบอร์อะไรคะ
ศูนย์สามสอง สองเก้าเก้า หกสองหนึ่งครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
เป็นร้านปะยางเลยไงยี่สิบสี่ชั่วโมง
อาสายด่วนนายกค่ะสายด่วนนายก
นายกก็ถ้ามีปัญหาหรือว่าพี่น้องประชาชนมีผลกระทบจากพายุโนรูนะครับก็ติดต่อโดยตรงสายตรงผมได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หก หนึ่ง หก แปด สองนะครับผมแล้วก็ท่านปลัดพร้อม รับใช้พี่น้องประชาชนในการแก้ปัญหาในเรื่องของ พายุที่กำลังจะเข้ามาสู่จังหวัดราชบุรีหรืออำเภอบ้านโป่งนะครับ
อ๋อตอนนี้วางวางแผนนะครับรองรับก็คือตอนนี้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือวัตถุอุปกรณ์เครื่องสูบน้ำแล้วก็กำลังสำรวจโดยได้มอบหมายนโยบายจากท่านนายกนะครับกับคณะผู้บริหาร
ค่ะรองรับ
ให้ดูแล ปัญหาเรื่องน้ำท่วมเพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชนนะครับก็ได้มีการได้มอบหมายให้ สำนักปลัดโดยมีหัวหน้าฝ่ายบริการเป็นผู้ดูแลและกำกับดูแลของงานป้องกันทีมงานป้องกันทั้งหมด แล้วก็ให้ แล้วก็ให้เปิดมือถือเพื่อรับรายงานแล้วก็ลงพื้นที่มายิงถ้ามีปัญหาสั่งยังไงก็รายงานหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเจ็ดแปดห้าเก้าครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ก็ตามที่ได้รับนโยบายจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลกระจับนะคะ ท่านมนัสใจเจนก็จะให้ทางงานป้องกันเนี่ยออกช่วยเหลือประชาชน โดยเรามีการให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าได้รับความเดือดร้อนอะไรก็แจ้งมาที่งานป้องกันค่ะ เดี๋ยวทางงานป้องกันนะคะ ก็จะมีหัวหน้าขจรศักดิ์ค่ะ จะเป็นเจ้าพนักงานป้องกันแล้วก็ทีมงานนะคะ ในการนำกำลังของเราเนี่ยออกไปช่วยเหลือประชาชนค่ะ ทั้งในการสูบน้ำแล้วก็มีการเตรียมพร้อมแก้ไขปัญหาก็คือ ถ้าต้องใช้กระสอบทรายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางป้องกันก็จะมีไว้บริการประชาชนนะคะ
ค่ะถ้าต้อง
บอกเบอร์หน่อยหัวหน้าบีเผื่อเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ค่ะ
ประชาชนหรือชาวบ้าน
เบอร์เบอร์โทรนะคะ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ค่ะ
งานป้องกันกระจับพร้อม งานป้องกันกระจับพร้อม
เฮ้